ทุ่มกว่าแล้วยังไม่กลับบ้านกันอีก เนี่ยไม่ยอมกลับบ้านกันอีกอ่ะต้องมาไล่ทุกคน กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้วค่ะ กลับบ้านได้แล้ว ดึกแล้ว
สองทุ่มครึ่งค่ะ
บินเยอะเหรอ
เยอะค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ด้วยเพราะว่าเรามีจัดโปรใช่ไหมฟาเกอร์รุ่นนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเตรียมส่งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งพรุ่งนี้หรือว่าส่ง
ส่งพรุ่งนี้ค่ะ
ส่งพรุ่งนี้แต่ต้องต้องจัดให้จบวันนี้
ใช่ค่ะ ส่งพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มันก็จะมีอีกไงคะคุณอาอันนี้คือพรุ่งนี้
ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงทำโอใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็ไล่กลับบ้านไม่ได้เพราะเขาต้องทำโอทีโอ้โหกินข้าวกันหรือยัง กินแล้วไม่ได้หรอกทุกคนว่าเขาทำโอทีกันนะของกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีทีมที่ทำโอทีอยู่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่กลับเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยังไม่กลับเหรออ๋อจัดบินก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อบินมันเยอะนี่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีมาอีก
งานงานเยอะมากค่ะ
งานเยอะดีแล้วใช่ไหมงานเยอะดีไหมจะได้มีรายได้เยอะๆ นี่ก็คือเอาไปเตรียมจัด
ใช่ใช่
แต่ทุกคนก็จะมีบางส่วนที่ทำโอทีนะคะ ก็สู้ขาดใจเนี่ยทุกคนก็ ทุกคนก็ยังจัดของกันอยู่นะสู้ๆ.